สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ vip วันที่ 19 เดือน 11 ปี 67 นะครับผม สำหรับดาวโจนส์นะครับผมนะก็ มาเริ่มกันใหม่เลยนะ ทั้งดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP ครับผมส่วนมากแล้วก็จะเข้าแค่ตัวเด่นนะ เข้าแค่ตัวเด่นเนาะเจาะไม่มา เจาะไม่เข้า เด่นวันนี้ครับผม เด่นวันนี้นะครับผมให้1กับ2 1กับ2นะครับมี16 17 19 19นะ26 27แล้วก็29ครับผม ตัวกันนะครับก็จะมี14 24 18แล้วก็13ตัวฟันนะครับเป็นเลข1ตัวเน้นก็จะมี16 17 19แล้วก็29ครับผม16 17 19 29นะครับสำหรับ เลข2ตัวครับผมนะ2ตัวเนาะจบไปแล้วครับผมต่อไป มาดูเลข3ตัว3ตัวนะครับ167 169 164 179 174 194เน้นที่1นะครับผม ขอให้มาทั้งตัวเด่นแล้วก็ตัวเจาะนะครับผมสำหรับ ดาวโจนส์ VIP นะ1กับ2เนาะ แนวทางนะครับผม แนวทางเนาะก็จบไปแล้วครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ฮานอยเล่นยากก็มาลองหุ้นดูครับผมนะ ฮานอยก็ไม่เข้าเลย สำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ